กินอะไรลูกสาว
ส่งไปให้น้องดู
อร่อยไหมลูกสาว
ว่ามันตัวใหญ่มาก
โอ้ โห โอ้โห แล้วพี่พี่ว่าไง โอ้ อร่อยมากครับ
มาป้าจะใส่ตัวไหน
ก็ตัวนี้อ่ะ
คนเขาก็จำได้ว่าป้าใส่ตัวนี้อ่ะ
แต่กี้ฟุตไม่ได้ฟังหรือไง
รู้ก็ป้าบอกว่าป้าเปลี่ยนอันนี้ตอนซ้อม
ป๊ากำลังบอกว่า ไม่ตอนซ้อมเสร็จ โอ้ โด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 
ขี้มูกไหลอ่ะ
โด
อ๋อหิวข้าวอ่ะ
โด ตึ๊ด ตึ๊ด
หยิบหยิบแท็บเล็ตออกมาเรื่องเมนู ป้าคิดว่าน้องจะพูดว่าอะไร
พูดอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ไม่น่าจะใช่ดีอ่ะไม่น่าจะดีอ่ะไม่น่าจะฟังแล้วรู้สึกดีอ่ะ เหมือนใครลูกสาว
ต้น
ที่แบบว่า พอมันไม่อร่อยแบบนี้
ส่งไปให้น้องด้วย
โด โด